สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ₺OFFICIAL นะครับผม บรรยากาศ 9 โมงพอดีพอดีครับ อยู่โดม เงียบหมดเลยครับ มื้อนี้สิเอาอันพารวยไปล้าง บรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับ อย่าลืมเข้ากลุ่มเด้อพี่น้องนะครับ ซื้อบัตรจองตั๋วให้กำลังใจทีมงานนะครับ นี่เวทีนะครับผม ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับผม กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ไปมิดซีรีเลยครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับ โอ้ ลมเย็นดี แต่ละคนก็นอน นอน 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 นี่ครับพี่น้อง ทางนี้ก็นอนนะครับ เตรียมความพร้อมนะครับ อ้าว สวัสดีพ่อใหญ่ สวัสดีตอนเช้า พ่อแหลมเรา <coughs> เฮล
จ้า
สวยแล้วคือบ่ตื่น
มันนอนดึกเมื่อคืนนอนบ่หลับก็เลย
เป็นหยังคือนอนบ่หลับ
เอา มันเพิ่นแสดงอีหยังอยู่นี่เด้
โอ้ เพิ่นซ้อมเนาะ
จ้า ก็
ข้อยเมือนอนก่อนหมู่เมื่อคืน ข้อยเมื่อย
มันก็เสียงดัง มันก็เฮาก็นอนบ่หลับ ก็ตี 1 ตี 2 จั่งได้นอน ก็เลย โอ้ ตื่นสวยจักหน่อย
กินข้าวกินน้ำไป
บ่ ว่าได้ลุก
เออ เอา
ฟังข่าว ฟังข่าว
จ้า จ้า เอา เอา ตามสบาย พักผ่อน
ฟังข่าวว่าสวยเติบแล้วจั่งสิลุกอาบน้ำ
เออ เออ
จ้า
ครับพี่น้อง โอ้ ห้องนักดนตรี นี่ โอ้ ลมเย็นดีอะ เย็นสบาย Good morning คือได้เห็นถ่ายคลิป ถ่ายคลิปแต่เช้าแท้น้อ
ฟ้าว ฟ้าว ย่านของเขาใหม่
ป๊าด บ่าวเอก เจ้านอนไสเมื่อคืนนี่ นี่ เหมาผู้เดียวเลยน่ะ เหมาผู้เดียวเลยน่ะ
ธรรมดาอยู่แล้ว คนมีฐานะ
ฐานะหยัง ยากจน <laughs> บักไอ้นัดไปนอนไส
นัดนอนบ้านใหญ่
อ๋อ ฮอดก็นอนบ้านใหญ่บ่
แม่น
บรรยากาศดี ไปหาอันปลามาปิ้งปะ
ปลายัง
นี่ในสระนี่
โอ้ย กำลังหน่อย
เขาปล่อยไป ฮะ อันใด โอ้ ว่าสิมากินข้าวร้านนี้ก็ปิดซ้ำ โอ้
เอามากินในโกสุม อาบน้ำ
สิไปแล้วเด้นี่ สิไปล้างรถ
คือกัน เออ โกสุมบ่
เออ
ร้านเดียวกันบ่นี่ อยู่ฝั่งซ้าย
ฝั่งซ้ายก็มี ฝั่งขวาก็มี ฝั่งขวาเลยบิ๊กซีไป ร้านครูหยังหั่น ครูหยังหั่นไหม
ฝั่งซ้ายมีร้านข้าวอย่างดี
บ่
เออ
ไปติซะ
อย่างโฮมเย็น
ไปอาบน้ำไป
เก็บเต็นท์ก่อน
จะเก็บเป็นหยัง
บ่เก็บเป็นหยัง เพิ่นสิเอาชุดมา
ฮะ
เพิ่นสิเอาชุดมา
สิไปนอนไสซั่นมื้อแลง
นอนโทษ
ข้างบนบ่ มึงสินอนหลับบ่
ลงสี
คักกว่าโศกน้ำใส ไปล้างรถ รถ โอ้ นั่นน่ะ อีนี่หลาย โอ้ ร้านอยู่ซ้ายมือน่ะบ่
แม่น
โอ้ มันมีหม่องนั่งนำได้แถวๆ น่ะ
เออ
แต่ว่าสิ <coughs> มันเปิดบ่มื้อนี้ วันอาทิตย์เด้
เอามื้อวันอาทิตย์ติ
เออ
งามไส้แล้ว เปิดบ่ เปิดบ่
เปิดคือเก่าละมั้ง ล้างรถ บ่เปิดก็ถือว่าไปหาสันข้าวเล่น โอ้ย เมื่อคืนเปิดอาลาดแล้วข่อยเมื่อยหลาย หมานบ่ เมื่อคืนนี่หมานบ่ ฮะ ได้จักร้อย
500
อย่าว่า
เอาเงินไปได้ 500
เห็นประกาศชื่อเอก เอกอยู่
โอ้ เอกอภิวัฒน์
โอ้ เอกอภิวัฒน์ <laughs> คือเอก 2,500 อยู่
โอ้ เอกอภิวัฒน์เลย
เอกอภิวัฒน์ติ นี่
อัน 2,500 ขึ้นบ่แม่นผมแล้วครับ 300 เนี่ย
ก็ว่านึกว่า เอ้า กูได้กินข้าวฟรีแล้วเนาะมื้อนี้ว่า เอกอภิวัฒน์สัมภามันนี่ หาเด็กได้ ได้ยินว่าเอกก็ปิดปั๊บโลดเด้เดี๋ยวนี้ ปิดว่า โอ้ หมานแล้ว หมานแล้วว่าซั่น เอกอภิวัฒน์สัมภาแดกดากมันนี่ บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ เงียบเหงาเศร้าใจ แม่นุ่ยเฮ็ดหยังกินเนาะมื้อนี้
ยัง ยัง
ป๊าด คือได้หอยมาแต่ไสน่ะ
เอฟซีเอามาฝากอันผู้ซอยกันทางบ้านย่างน้อยย่างใหญ่พุ่นล่ะ
เจ้าสิอ่อมบ่นี่
บ่ ต้ม
เจ้าคือบ่อ่อม
อ่อมก็บ่ทันอ่อม อันมันหลายอยู่ เพิ่นเอามาให้หลายอยู่
ต้มจิ้มแจ่วเลยเนาะ
ต้มจิ้มแจ่ว
โอ้ แซ่บแล้วเนาะ
มานบ่มื้อคืน
มันอีหยัง ผมบ่ได้เงินเด้
สิได้พ่อแหลมไปเปลี่ยนชื่ออยู่
เปลี่ยนเป็นหยัง
เอก
เอก <laughs> แต่มันชื่อเอกมันยังบ่ได้อยู่ เอกอภิวัฒน์พุ้นเด้
อันนี้สิกลายเป็นเอกแหลมหรือแหลมเอกบ่
ต้องเปลี่ยนเป็นอันศิวดลไปซั่น ศิวดลจังซั่นจังหมาน
บ่ละ เอาไล่ไปแต่เอกทีละ
มีลูกมีเต้าอย่าตั้งชื่อกานต์ชัยเด้อพี่น้อง จังแม่นบ่หมาน ซื้อเลขก็ลุยหน้าลุยหลังอยู่ ซื้อ 15 ออก 14 โอ้ บ่าวเอก บ่าวเอก เกิดเป็นบ่าวเอกคือโชคดีแท้วะ ไกลปานใดก็ได้มานี่แหล้ว เมิดคำสิเว้า พอฮู้ข่าวทั้งบ้านโทรมา กำลังนั่งแต่งหน้า โอ้ ลมเย็นดีขนาดเลยวะ จนว่าซอเขียนคิ้วหลุดมือ บรรยากาศตอนเช้าๆ พี่น้องเอ้ย หาแดกดาก ถ่ายหยังให้เบิ่งก็ถ่ายเบิ่งไปโลดพี่น้อง <laughs> มันบ่มีแนวเบิ่งนี่แหล้ว พุ้น อิหยัง ขี้โก้ โอ้ นี่พี่น้อง กองไฟพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง มาเบิ่งกองไฟซอยกันพี่น้อง หาแดกดาก ฮะ ข่อยถ่ายก่อนหมู่อันนั้นหั่น ล้อรถกับเสาโดมนั่น พี่น้องเอ้ย กองไฟ เคยเห็นบ่พี่น้อง เอ๊ะ บัดนี้ มีฮอดควัน โอ้ สาธุ สาธุเด้อ ไปดีเด้อเอกเอ้ย เอก รถโตจอดไส ฟอร์จูเนอร์อันใหม่น่ะบ่ เฮ้ย ป้ายแดงแหม ฟอร์จูเนอร์จอดอยู่นั่น จักแล้วเขาว่าของเอก ของเอกเขาว่า <laughs> พ่อใหญ่แหลมก็เปลี่ยนชื่อเด้อ แหลมอภิวัฒน์ <laughs> พ่อแหลมก็เปลี่ยนชื่อเด้อ จังสิหมาน
แหลมอภิวัฒน์บ่
เออ แหลมอภิวัฒน์ <laughs> อย่าเป็นแหลมรัตนบุรีได้บ่ได้เด้ แหลมรัตนบุรีนี่คือจบเลยเด้
ปิดเลยว่าติ อยู่จังมั่งเลยวะ
แหลมวิไลศิลป์นี่ก็จอดคือกันเด้ เนาะ แหลมวิไลศิลป์นี่ก็กินแกบคือกัน
อภิวัฒน์บ่
เออ
คือแหลมศิวดลนี่บ่
แหลมเจิดจรัสเนาะ
เออ
แหลมเจิดจรัสนี่สิได้อยู่เด้ ขอบคุณครับพี่น้อง อ่อมหอยเช้านี้ครับ โอ้ ต้มหอยพี่น้อง เป็นตาแซ่บของเราเด้ ตำแจ่วบักพริกดิบเนาะ แม่หนุ่ยบาดนี้เนาะ
แจ่วส้ม แจ่วส้ม เมื่อไหร่ตำบักหุ่ง
เนาะ อู้ สุดยอด เอาเบ็ดกอหูกับออก
สีเผ็ดๆ เขาฮ้อนๆ จักหน่อย
อย่าว่าหลาย ข้อยหิวข้าวละ ที่แรกเขาว่าสิมากินร้านนี่
เขาบ่เปิดบ่
เขาปิดสองมื้อสามมื้อ เป็นหยังคือปิดบุ อีหยังน้ำพริกกะปิบ่นี่
จักของไผบุ ข้าหมอสันอาญะ
คือบ่เทถิ่ม
จักหาเขามาถาม
แหลมเจิดจรัส
คือแหลมอีหยังก็ อภิวัตรบ่
พ่อใหญ่เราหมานบ่ขึ้นนี่
เราก็ได้แต่วันเกิดนำลูกนำเต้าตัว
บ่ โอ้ ยังไคอยู่ วันเกิดข้อยปีนี้เงียบ
บ่ทันฮอดก็เงียบแล้ว
เงียบเหงาเศร้าสร้อยแล้วข้อย
มันบ่ทันฮอดเนาะ
ขอบคุณ
ถ้าเราบ่ได้นำลูกนำเต้าก็จอดคือกันล่ะ
วันที่ 9 ก็สิหมานอยู่ตัวพ่อ
บ่มีวี่แวว
ออกมาเถาะเพลงเตยล่าหนาลาน่ะ เพราะว่าอันที่ได้ไปยืนฟังไหม เตยล่าหนาลา อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องนะครับ อุ้ย พ่อใหญ่เต็มไหม เจ้าคือกล้าตื่นแต่เช้าแท้ ป๋าเต็ม โอ้ พ่อมากวน ไปโกสุมไหม ไปโกสุมด้วยไหม
ไปซื้ออะไรครับ
ไปล้างรถ เขาขายใบกระท่อมอยู่นี่
มันไม่กินไม่อร่อย
มันที่ไหนถึงกินอร่อย ท่าพระนู่นบ่
ครับ
โอ้ เมื่อยดิ
รสชาติมันไม่เหมือนกัน
ใบกระท่อมนี่ต้องไปท่าพระเหรอ เดี๋ยวถ้าผ่านท่าพระจะซื้อมาฝากนะ
เดี๋ยวผมว่า ครับ
ผมเห็น แต่เฮาไปจูดไฟเห็นมอไซค์ไวๆ ไปพุ้น เขาฮอดขอนแก่น
ซื้อใบกระท่อม
เลยฮอดสี่แยก แยกไอ้เอียงเซ็นทรัลบ่
ป้า จะไปหยังพ่อใหญ่เต็ม
ไปซื้ออันนี้บ่
เมื่อใด
เมื่อก่อนนี่
ฮะ
เมื่อก่อนนี่
เออ ว่า
ใส่เสื้อทหารน่ะ
ไปอะไร
ไป
จ่ายค่างวดรถ
ค่างวดรถเลย
โอ้
เอาซื้อเลย
หมดพอ 80,000 ไปค่างวดรถเดี๋ยวนี้
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วบ่ ใกล้จะหมดแล้วใช่ไหม
ใกล้จะหมด
เรานี่หมดตังค์ใช่ไหม
ตังค์หมดตั้งนานแล้วเขาตังค์
โอ้ เอา สู้ต่อไป เดี๋ยวเดือนหน้าก็เปิดวงแล้ว มีงานแล้ว มีงานก็มีเงิน
มีงานก็นู่น 24 อยู่
เออ 24
ผมเมื่อก่อนอีกต่างหาก วันที่ 1 ที่ 2 เนี่ย
เดี๋ยวจะไปล้างรถละ รถสกปรกอ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับ สวัสดีครับ